สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้มาดูรถชายใหญ่ครับ นี่ฮะ กี่ล้อเนี่ย เทรลเลอร์ครับอุ้ยอันนี้กำลังโป๊เลย ขัดขับโป๊โป๊ โอ้โห ในช่างอยู่ในนี้ทำอะไรเนี่ย อ๋อภายในไหม นี่ครับเริ่มทำงานแล้ว อันนี้เพิ่งทำวันแรกป่ะครับนี่
ครับผม
เพิ่งทำวันแรก
เพิ่งลงมือทำวันแรก
โอ้ แกจะเอาสีอะไรครับนี่
ยังไม่รู้เลยยังไม่แจ้งมาเลย
ยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่แจ้งเลย
ขายยังไม่แจ้งเรื่องสีมาเลย
โอ้ นี่ อุ้ยลื้อออกมาหมดเลย นี่ครับเพิ่งทำวันแรกครับลงมือแล้ว
โอ้
อู้ ตกไปแล้ว
เราจับบ้านกันเลย
อันนี้ต้องถอดออกหมดเลยป่ะครับ
ครับเห็นแล้วมือเห็นแต่แต่มือแรกแล้ว
นู่นรถดินด่วน ครับผม
ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน โอ้เคลียร์ของก่อนไหมเอาเอา เอาไอ้ กระป๋องมาใส่น็อตเล็กๆนี่ มันจะหาย
โอ้
วน ปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างกี้เลย จะโลภโลภอะไรนะ
นี่กำลังโป๊ะ
ไม่เคยเจียงเคยเจียงไง
<laughs>
เอ้ยเธอโลภโลภน่ะจ้ะ อย่างนี้
ฮะ
เดี๋ยวต่อต่อหลังซูเปอร์เกตนะครับเนี่ย
ฮะ อันนี้ต่อหลังซูเปอร์เกต ทำไมได้ทำสีก่อนซูเปอร์เกตจอดอยุ่เซีย
ใครเอาไปใช้งาน
<laughs> อือหือ นี่ทางนี้ช่างกระโปะ อู้เสร็จแล้วนะนี่ จะได้ใช้งานแล้ว โป้นานไหมพี่ คันหนึ่งอ่ะ
ไม่นานหรอก
ไม่นานป่ะ
ขอแค่ไม่เครียด
อืม
คนทางนู้นส่วนมากทำงานที่ เป็นรถบัสรถอะไรเงี้ย แล้วอะไรนะคุณชัยอะไรเงี้ยเคยไปทำยัง
เนี่ยอันนี้จะเริ่มงานวันแรกนะ เริ่มทำสีโป๊ะ ขัด วันแรกครับโอ้ เนี่ยเริ่มขัดแล้ว
คุณชัยนี่ดังนครปฐมเนาะ ดังบอกว่าเออ
โป้แล้วโป้แล้วก็จะทำสีต่อ น่าจะไม่นานครับอีกแป๊บเดียวน่าจะเสร็จนะ ช่างกำลังรื้อเลย ทางนี้ก็กำลังรื้อ ถอดออกหมดแล้วนี่ ถอดออกหมดแล้ว
วันนี้ได้งานไม่ดีเลยวันนี้
งานเข้าเยอะไหมช่าง
ครับ
งานเข้าเยอะไหมครับ
รอคิวตอนนี้
กี่คัน
หกล้อมีอยู่
หกล้ออีก
ครับหกล้อหกล้อที่วิ่งอยู่เมื่อวาน
โอ้ไอ้คันหัวลายๆนะ
ครับเพิ่งซื้อมาใหม่ก็ซื้อมาจากบ้าน บ้านคันเพนมั้งบ้านหลักเนี่ย
ชันเพนประโคนชัยนะ
นั่นแหละคนระยองเนี่ยเขามาซื้อ้
โอ
แล้วเขามาวิ่งกับ ช่างรวย
โอ้เขาจะมาทำสีใหม่เลย
ครับ
โอ้ ต้องรอคิวก่อนเนาะ
ครับต้องรอครับ
พ่อน็อตเขาเมียมันหายไปไหน
ถ้าถอดต้องถอดตัวนี้ด้วยป้า ต้องถอดตัวนี้ด้วย ต้องถอดหรอก ไอ้
แล้วเนี่ย
เออ ไม่มันมีมันมีตัวผู้ติดมามันมีตัวเมียติดมาจากนั่นเลย
ได้ไหมดูก่อนเจ้าเหยียบหัก
ไม่ตอนนั้นไม่เป็นไรมันมีเหล็กรองอยู่
ข้างล่างอะ
เออมันมีเหล็กรองอยู่เห็นไหมเนี่ย ไม่เป็นไร
อันนี้อะไรที่พักเท้าบ่เหยียบบ่
ที่เหยียบ
เหยียบ
เหยียบขึ้นบันไดเหยียบขึ้นเลย
เออบันไดบันได
นี่เดี๋ยวพลิกผัดพลิกเตะอีกยาก เอาแค่นี้เลย
นี่ครับลื้อกันใหญ่เลยครับพี่น้องโอ้ รอชมครับรอชม เสร็จมานี่สวยแน่นอนเลย ก็ รอติดตามครับผมก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย